ใจหาย
มีความสุขมากครับ แล้วก็ใจหายนะเพราะว่า
ครับ
มาก
มันคือความผูกพันระหว่างไม่ว่าจะเป็นเราสี่คนแล้วก็ผูกพันกับคนดูที่มาดูด้วย
ครับผม
นะครับด้วยความที่เรารู้สึกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้คาดหวังว่าจะมีกระแสตอบรับดีขนาดนี้ แต่พอมีการเพิ่มรอบถึง4รอบปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าดีใจแล้วก็เกินคาดมากๆครับเพราะว่าเมื่อคืนนอนดึก
ใช่ค่ะ
พี่แก้มอยู่ดีหันมาร้องเพลงแล้วหันมาส่งสายตาปั๊บ น้ำตาคลอเลยพี่แก้มผม
บิวส่ง
บิวส่งมา
อ่า
ผมไปเลยทีนี้ลุก
คือมันเพลงที่สูงเป็นเพลงที่ปกติพวกเราก็ร้องให้กำลังใจคนดูแล้วก็ให้กำลังใจกันเองอยู่แล้วแต่พอยิ่งวันนี้มันเป็นเหมือนกับว่า รอบสุดท้ายที่เราจะได้ร้องด้วยกันแล้วก็ร้องให้กับคนดูทุกคนมันก็เลย
ตื้อ
คือมันยิ่งแบบเข้าใจความหมายของเพลงนี้มากขึ้นอะไรเงี้ย
แล้วเราก็รู้สึกว่า เดี๋ยวไม่ได้ร้องแล้วอ่ะ
อืม ประทับใจทุกๆคนที่ทำงานในครั้งนี้ครับคือไม่ว่าจะเป็นทั้ง4คนเองหรือว่าเบื้องหลังทุกๆคนที่เต็มที่กับงานครั้งนี้มากๆแล้วก็มันก็ออกมาอย่างที่เราแบบว่าเกินความคาดหมายมากๆจริงๆ
แล้วมากๆที่สุดคือน้องๆทั้ง3คนคือเรารู้สึกว่ามัน ไม่คิดว่าเราจะได้มีน้องชายทั้ง3คนที่น่ารักกับเราขนาดนี้ก็มีความสุขมากๆขอบคุณมากๆจริงๆ
ประทับใจในความเป็นทีมเวิร์คครับของเราทุกคนทั้ง4คนนี้แล้ว ก็ทีมงานทุกคนอย่างเหมือนโดมมันคือการที่เราใช้ใจร้องออกไปจริงๆทำให้คนดูทุกคนได้รับรู้ถึงอารมณ์ต่างๆที่เราอยากจะถ่ายทอดออกไปแล้ว ก็ชื่นชอบกับคอนเสิร์ตครั้งนี้
แล้วผมก็ไม่เคยคาดคิดว่า เด็กบ้านๆอย่างเงี้ยจะได้เข้ามาทำอะไรแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้มันต้องขอบคุณโอกาสขอบคุณพี่บอยครับที่ให้โอกาสผมแล้วก็ทำให้ผมได้มีทุกวันนี้และได้มีประสบการณ์มากขึ้นประทับใจ เรียกว่า ทุกวันที่มาทำงาน
ตุ้ม
คอนเสิร์ตนะครับ สนุกมากสนุกมากจริงๆสนุกมากแล้วก็ ถ้าพูดตรงๆคือตั้งแต่เกิดมาไม่เคยดูคอนเสิร์ตไหนสนุกเท่าคอนเสิร์ตนี้มาก่อน เมื่อกี้ตอนเขาไม่นั่งโอ้โหซาบซึ้งอยากจะร้องไห้ หรือว่าผมเพิ่งสึกมาใหม่ๆก็ไม่รู้ว่าแล้วผมไม่ดูอะไรที่มันเป็นบันเทิงอ่ะ <laughs> แล้วก็วันนี้เพิ่งมาดูงานแรกแต่ว่าถ้าพูดตรงๆคือบัตร10,000ก็คุ้มยอมจ่ายคือตอนแรกเรา ต้องบอกว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าแบบน้องๆจะแบบเก่งสุดยอดนั้นคือรู้ว่าน้องๆ4คนที่เก่งแต่ไม่ได้คาดหวังว่าโอ้พระเจ้าส่ง4คนนี้มาเกิดได้อย่างไรอะไรเงี้ย แต่ว่าพอได้มาดูปุ๊บคือแต่ละคนก็มี part solo ของตัวเองแล้วก็มี part ที่รวมกันแล้วก็มี part ต่างๆที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นคือหลายๆคนเนี่ยบอกให้ผมมาดูบอกให้ผมมาดูหลายครั้งมากทีมงานแฟนคลับรวมถึงเจ้านายก็บอกให้มาดูครั้งนี้วันนี้มีโอกาสได้มาดูรอบสุดท้ายพอดีก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่ากับชีวิตมากๆ
อยากจะเป็น พี่อยากจะบอกน้องมะลิว่า
ว้าวว้าวว้าว
พี่จะให้ผู้ใหญ่ไปสู่ขอ
ขอ
และพี่จะไปคุยกับพ่อ
พอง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 
อนาคตเนี่ยมี DVD ครับผม
อ่า
ใครที่พลาดคอนเสิร์ตครั้งนี้หรือว่าใครที่มาแล้วอยากจะเก็บภาพความประทับใจไว้เนี่ย
อนาคตอันใกล้อนาคตอันไกล ครับ
เดี๋ยวมี DVD ออกจำหน่าย
แน่นอนก็ต้องรอติดตามค่ะตอนนี้
อีกสัก ระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวบอกข่าวว่าช่วงไหนก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่คอยเป็นกำลังใจให้เราทั้ง4คนมาตลอดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แบบว่า
ระยะหนึ่ง
ก่อนแสดงแล้วก็พอแสดงทุกรอบทุกรอบเนี่ยก็คือพูดปากต่อปากกันแล้วก็ทำให้กระแสตอบรับเนี่ยต้องเพิ่มรอบขึ้นเรื่อยๆขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับ
อืม ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ